สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาฝึกอ่านประสมสระอิกันนะคะ อิ อ่านว่าอิ สระอิ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะ ออกเสียงตามนะคะ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ฉออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ชออิชิ ยออิยิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ นออินิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ ปออิปิ พออิพิ ฟออิฟิ พออิพิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ สออิสิ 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 หออิหิ ลออิลิ ออิอิ ฮออิฮิ มาออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ฉออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ชออิชิ ยออิยิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ นออินิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ ฝออิฟิ พออิพิ ฟออิฟิ พออิพิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ สออิสิ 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 หออิหิ ลออิลิ ออิอิ ฮออิฮิ กออิกิ คออิคิ งออิงิ ฉออิฉิ ซออิซิ ตออิติ ทออิทิ ดออิดิ ถออิถิ ทออิทิ บออิบิ ผออิผิ พออิพิ พออิพิ ยออิยิ ลออิลิ สออิสิ สออิสิ ลออิลิ ฮออิฮิ ขออิขิ จออิจิ ชออิชิ ดออิดิ ถออิถิ นออินิ ตออิติ ทออิทิ นออินิ ปออิปิ ฝออิฟิ ฟออิฟิ มออิมิ รออิริ วออิวิ หออิหิ ออิอิ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ฉออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ยออิยิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ นออินิ ดออิดิ ตออิติ ถออิถิ ทออิทิ ทออิทิ นออินิ บออิบิ ปออิปิ ผออิผิ ปออิปิ พออิพิ ฟออิฟิ พออิพิ มออิมิ ยออิยิ รออิริ ลออิลิ วออิวิ สออิสิ สออิสิ หออิหิ ลออิลิ ออิอิ ฮออิฮิ กออิกิ คออิคิ งออิงิ ฉออิฉิ ซออิซิ ตออิติ ทออิทิ ดออิดิ ถออิถิ ทออิทิ บออิบิ ผออิผิ พออิพิ พออิพิ ยออิยิ ลออิลิ สออิสิ สออิสิ ลออิลิ ฮออิฮิ ขออิขิ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ฉออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ บออิบิ ผออิผิ พออิพิ พออิพิ ยออิยิ ลออิลิ สออิสิ สออิสิ ลออิลิ ฮออิฮิ มาฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ